การหาเฉดสีที่เป็นเฉดของเรา อันนี้หน้าดูเนียนด้วย อันนี้เขาเรียกว่าคล้ำ ใส่สีไหนแล้วหน้าเด็กสุด ปังสุด ออร่าสุด ริ้วรอยลดลง
นี่มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณผู้ชม คุณเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เต็มตู้ แต่ไม่รู้จะใส่อะไรดี พอหยิบมันมาใส่ก็ดันรู้สึกไม่มั่นใจกับมัน ซื้อมาทำไม เคยไหมเวลาแต่งหน้าแล้วรู้สึกแก่ลง เครื่องสำอางมันเกเรหรือพื้นเพหน้าเราไม่ดีนี่ เรื่องแบบนี้มันมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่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 ก่อนหน้านี้นะคะซอฟเนี่ยไปเจอฟิลเตอร์หนึ่งใน TikTok มาค่ะ เขาเรียกกันว่า personal color ซอฟก็ลองเล่นนะคะ แต่ว่ามันก็ยังงงๆไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ เพราะว่ามองแว็บเดียวเนี่ยก็รู้สึกว่าทุกอันมันก็เหมือนกันหมดปะนะ อันนี้มันมันฟิลเตอร์หลอกหรือเปล่า และ personal color ที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่จริง หรือมันเป็นแค่กระแสคอนเทนต์เฉยๆ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ค่ะ ซอฟจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญด้าน personal color ตัวจริง เสียงจริงกันเลยดีกว่า ขอแนะนำให้รู้จักกับโค้ชวีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าสีมันมี warm tone กับ cool tone เคยได้ยินไหม
ค่ะ เคยค่ะ
ตัวอย่างเช่นสมมติตัวนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะฝั่งเนี้ยจะเป็น cool tone คือสีโทนเย็น
สีโทนเย็น
อ่ะฝั่งเนี้ยเป็นสีโทนร้อน
ค่ะอืม
ผิวของเราก็มีโทนเย็นกับโทนร้อน อันเนี้ยเบื้องต้นสิ่งที่ต้องรู้
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยสามารถดูเองได้นะ
ดูดูยังไงเหรอคะ เผื่อว่าคนดูดูอยู่ทางบ้านแล้วแบบว่าเฮ้ยอยากลองดู
ก็คือดูเส้นเลือด เส้นเลือดที่ข้อมือ
อืม
เส้นเลือดที่แบบที่แขนว่าเส้นเลือดสีอะไรมากกว่า ถ้าสีเขียวมากกว่าแปลว่าเป็น warm tone ถ้าสมมติว่าสีออกน้ำเงินมากกว่าออกฟ้ามากกว่าแปลว่าเป็น
อืม
cool tone
อืม ไม่เห็นเส้นเลือดช่วยด้วย
อุ้ยมีทั้งสองสีนะเนี่ย
สามารถได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ บางคนเวลาที่มีสองสีอ่ะอยู่ในคนเดียวกันอ่ะแปลว่าผิวอาจจะเป็น neutral ก็ได้ คือใส่ได้ทั้งสองโทน
neutral เฮ้ย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งสมมติว่าถ้าจะดูใช่ไหมคะแบมือตัวเองออกมาดูเทียบกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยว่า
ขออนุญาตให้พี่วีเป็นเพื่อน
ผิวเนี่ย
อันนี้คือชมพูเนาะ อันนี้เออเหลืองอะเมื่อเช้าล้างมือด้วยขมิ้นมา <laughs> ล้อเล่นนะ
จริงๆจะมีผลนะ ถ้าสมมติช่วงไหนที่ใครกินฟักทองเยอะอย่างเงี้ยก็เหลือง ตอนจะมาก็ต้องเตรียมพร้อมตัวเองนิดนึง
อ่า
ช่วงนั้นต้องทำตัวให้อยู่ใน condition ปกติ แล้วก็ดูผิว ถ้าผิวออกแดดแล้วออก tan ออกสีน้ำตาลเข้ม ก็จะเป็น warm tone แต่ถ้าสมมติออกแดดแล้วคล้ำง่าย ผิวลอกง่ายอ่ะเป็นผิว cool
อ๋อเราแยกกันด้วยแบบนี้
อืม
หลังจากที่เรานะคะได้รู้วิธีการดูโทนสีผิวของเรากันแบบเบื้องต้นไปแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปนะคะที่เราต้องเตรียมมาสำหรับการทดสอบ personal color ก็คือ
อย่างแรกต้องรู้เป้าหมายก่อน
เฮ้ยเฮ้ยคืออยากจะรู้จักตัวเองว่าแบบจริง ๆ แล้วมันมีสีอื่นนอกจากสีเดิมๆที่เรามีในตู้เสื้อผ้าไหมคะพี่บี
อืม
เหมือนทุกวันนี้ถ้าสมมติว่าเราไปร้านเสื้อผ้า มีคอลเลกชันอะไรมาก็แล้วแต่ ก็จะบังเอิญหยิบสีเดิมๆซ้ำๆกลับมากับตู้เสื้อผ้าที่บ้านอยู่ดีก็แบบอ้าวนี่อย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเลยนะซอฟก็จะหนีไม่พ้นแดงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วทำไมเราชอบแดงเหลืองอะ
มันเด่นดี <laughs> อย่างสีเหลืองคือช่องซอฟปอมเนี่ยมันเป็นสีเหลืองตั้งแต่ต้นเพราะเราชอบ มันสดใส มันร่าเริง มันดูยูนิเซ็กซ์ดี เราไม่ได้อยากจะแบบเพศหญิงหรือเพศชาย ก็เลยเป็นสีของช่องคือสีเหลือง ส่วนสีแดงเราก็รู้สึกว่าเราทำ YouTube ค่ะ เกี่ยวปะ <laughs> แล้วก็แบบเออสีแดงอะมันเป็นสีที่ถ้าเราไปเที่ยวทะเล เราก็เด่น ถ้าเราไปเที่ยวภูเขา เราก็เด่นเวลาถ่ายรูป เพราะมันแดง
เยี่ยมค่ะดีค่ะ <laughs> ซึ่งจริงๆ ถ้าชอบเหลืองกับแดงอยู่แล้ว อาจจะมีหลายโทนที่ใส่ได้แล้วเด่นเหมือนกัน แล้วก็เป็น ยูนิเซ็กเหมือนกันด้วย
เฮ้ย
อืม
น่าสนใจค่ะ
ใช่แล้วมีไหมว่าเป้าหมายว่าอยากให้คนรู้สึกกับเราว่าเป็นยังไง
อยากให้เขารักเรา ให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนดี มันมีสีที่ทำให้ดูเป็นคนดีได้ด้วยเหรอ
ดี
แต่เราแค่รู้สึกว่าเอออยากให้รู้สึกคนนี้ดูดีจังเลย น่าเข้าถึง
อืมดูเขาถึงง่าย
ใช่ใช่ใช่
แต่ละวันเราออกจากบ้านเราก็เลือกสีที่เราชอบใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าเราไม่เคยสังเกตว่าคนที่เจอเราเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเวลาเราใส่สีสีนี้
โอ้ แล้วทำไมเราถึงต้องมีมุมมองนั้นคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะได้ยินคำบ่อยๆว่าแบบ my way my choice อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ควรจะมั่นใจในแบบที่เราเป็น
อ่า อืมซึ่งจริงๆถูกนะมั่นใจอะถูกต้องแล้วแต่ว่าถ้าสมมติมั่นใจด้วยแล้วสวยด้วยดีไหมอะ
ถาม อุ๊ยดีกว่า ปกติคนอื่นมองเรานี่หมายถึงยังไงล่ะคะพี่วี
ค่ะมองเราว่าดูดุดูขรึมดูน่าคุยด้วยดูน่าค้นหาดูขี้เล่นน่า make friend หรือเปล่า
สีเนี่ยนะคะ
มีผลทั้งหมดเลยค่ะการหาเฉดสีที่เป็นเฉดของเราใส่สีไหนแล้วหน้าเด็กสุดปังสุดออร่าสุดริ้วรอยลดลง
เฮ้ยริ้วรอยลดลงด้วยสีได้ด้วยเหรอ
อันนี้ช่วยได้เยอะนะแต่ว่าบางครั้งเราเลือกสีที่แบบไม่ใช่ขึ้นมาอย่างเงี้ยหน้าหมองคนก็ไม่กล้าคุยด้วย
โอ้ย โอ้ยอันนี้เป็นจริง อย่างซอฟมีมันจะมีบางสีที่เราแบบมันดูแก่อะแล้วเวลาเราคุยกับแฟนแฟนก็จะแบบไม่เข้าใจ ก็สีนี้ก็ก็ใส่ได้ แต่ด้วยความผู้หญิงเนาะเราก็จะมีความแบบเราว่ามันไม่ใช่ เราก็ไม่มั่นใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่จริงๆไหม
ก็มาหาโทนสีที่เป็นของเราตั้งแต่สีเสื้อผ้าสีเครื่องสำอางเครื่องประดับสีผมด้วย
เอาแล้วจะมีคอนเทนต์ได้ย้อมผมใหม่หรือเปล่า
อืม อยากปะล่ะ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมาเอาใช้ผ้าเดรฟเนี่ยมาทาบทีละสีทีละสีเลย
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย อันนั้นคือสิ่งที่ฉันอยากทำเพราะแบบตู้เสื้อผ้าที่บ้านสีไม่เยอะขนาดนี้ไง จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการซื้อเสื้อผ้าต่อไปแล้ว มา เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะเฮ้ยตื่นเต้นมาก
เราจะเคยได้ยินสี่ season ใช่ไหมคะ Spring Summer Autumn Winter ซึ่งแต่ละ season ก็จะถูกแบ่งออกไปอีกอย่างละสาม season เป็นสิบสอง season
ค่ะ
อย่างสมมติ Spring ก็จะมี Warm Spring Light Spring เยอะแยะมากมาย
เห็นโค้ชอธิบายเรื่อง season แบบนี้แล้วนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะกำลังเข้าใจว่าเออ season season คืออะไร season เนี่ยหมายถึงการใส่เสื้อสีตามฤดูต่างๆ หรือเปล่า เช่นหน้าร้อนต้องใส่สีนี้ถ้าหน้าฝนเราต้องใส่อีกสีนึงฤดูหนาวใส่อีกสีนึงแบบนั้นหรือเปล่า ตอนแรกอะซอฟก็เข้าใจแบบนั้นนะ แต่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ season แบบนั้น คือคำว่า season ในณที่นี้นะคะ เป็นเพียงการเรียกชื่อกลุ่มสีตามที่ขึ้นภาพให้ทุกคนดูอยู่ตรงนี้นะคะ อย่าง summer เนี่ยก็จะเป็นสีโทนแบบนึง winter ก็จะเป็นอีกโทนนึงนะคะ ทีนี้นะคะเราก็แค่มาดูว่าสีผิวเราเนี่ยไปได้ดีที่สุดนะคะ กับสีใน season ไหน แล้วก็ยึดเฉดสีโทนนั้นนะคะ ใส่ได้ทุกฤดูตลอดทั้งปีตลอดทั้งชาติเลยค่ะ เคลียร์เนาะรู้สึกเหมือนชอบ
ซึ่งเวลาสังเกตสังเกตบริเวณคางบริเวณใต้แก้มแล้วไม่ต้องสนใจสีให้สนใจหน้าเราอย่างเดียวทำได้หรือเปล่า
อืม ไม่มั่นใจค่ะ
ที่บอกว่าไม่ให้สนใจสีเพราะว่าสนใจสีเมื่อไหร่ใจจะลำเอียง
อ๋อเหรอ
ใช่
ซอฟเรามีความลำเอียงในใจนิดนึงนะ โอเคค่ะ เราจะลองดูนะคะทุกคน
จะมี มา
อุ้ยรู้สึกรอดเฉยๆใช่
หมายถึงรู้สึกไปเอง
แต่หนูไม่รู้ว่าถูกไหม แต่เราชอบสีอย่างนี้นะแบบมันสดใสดี
แต่เมื่อกี้จำได้ไหมว่าบอกว่าอะไรบอกว่าไม่ให้ดูสีให้ดูหน้า
อ๋อ ให้ดูหน้าซอฟเรามีความลำเอียงในใจนิดนึงนะ
อ่าเห็นไหมหลุดแล้วหนึ่งหลุดตลอดทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเนาะเราจะเทียบกันดูหน้านะดูผิวนะระหว่างตัวนี้กับ
อืม
สว่างขึ้นไหม
อันนี้น่าดูสว่างกว่า
ใช่ อันนี้น่าดูสว่างกว่า ให้ย้อนกลับไปดูที่ตัวแรกอีกทีนึง
ตอนนี้หลายคนอาจจะกำลังงงนะคะแม่รวมไปถึงทีมงานว่ามันต่างกันยังไงใช่ปะรู้สึกเหมือนกันปะ
ไม่เข้าใจใช่ไหมอ้าวดูค่ะ ดูระหว่างช่วงคาง ช่วงแก้ม ดูเงา ดูเงาตรงนี้นะ ระหว่างตัวนี้กับ
อ่า อันนี้เงาน้อยลงทั้งนี้ lighting เหมือนเดิมด้วยนะทุกคนโอ้
สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ มันเกิดจากการที่ว่าแสงตกกระทบลงสี สีสะท้อนขึ้นหน้า
อ๋อ
ถ้าสีมันเหมาะกับผิวของเรา มันจะทำให้เงาต่างๆมันจางลง พวกร่องแก้ม ตีนกา รอยคล้ำ ถุงใต้ตา ใดๆ
อื
มันจะจางลงทำให้หน้าดูสว่างขึ้น
ม
แต่ถ้าสมมติสีมันไม่ใช่ มันจะทำให้เงามันชัดขึ้น ตัวอย่างเช่นเมื่อกี้
อุ้ยแล้วเรามีสีชมพูกันเยอะมาก เราต้องโละทิ้งแล้วล่ะ อุ้ยมืดเลยเหรอ
เนี่ยสังเกตว่าสีนี้ทำให้หน้า drop ลง
ไม่ใช่ว่าสีเข้มจะทำให้ผิวขาวดูขาวขึ้นเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยเป็นความเข้าใจที่ผิด
มันคือการสะท้อนของสีขึ้นใบหน้า อย่างสีขาวบางคนบอกเฮ้ยใส่สีขาว safe zone
อืม
ยังไงก็ใส่ได้อยู่แล้ว จริงๆขาวก็มีโทน มีทั้งโทน cool แล้วก็มีทั้งโทน warm ขาวโทน cool เนี่ยจะเป็นออกขาวคราม ขาวอมฟ้าฟ้าเหมือนขาวเสื้อนักเรียนอะแต่ถ้าสมมติขาวที่เป็นขาวโทน warm อะค่ะ มันจะเป็นขาวออก off-white ขาวออกเหลืองๆนิดนึงนวลๆอ่ะเรามาดูขาวแรกกันก่อน
ค่ะ
อันนี้คือขาวที่เป็นโทน cool
สว่างมาก คือตรงเงาคอเราหายไปเลยถ้าเทียบเมื่อกี้เนี้ย
เดี๋ยวเรามาดูนะ เทียบอีกตัวหนึ่งระหว่างขาวตัวนี้ค่ะ กับ
อือหือแยกไม่ออก
ขาวตัวนี้ ขาวตัวนี้สว่างกว่า
off-white รอด เทียบเสื้อตัวเองก่อนไหมพอดีว่าเสื้อด้านในเนี่ยเป็นเป็นเสื้อแบบซอฟต์พาวเวอร์นะคะผ่องไหมคะ
อ่ะ อันนี้ warm tone
นี่คือ warm tone นะคะทุกคน เป็นการผลิตที่ตั้งใจ ไม่ใช่เสื้อเก่านะคะ นี่ไงมันก็จะมี จริงๆซอฟมีอีกลายหนึ่งด้วยนะ <laughs> จะมี It's a good day to be happy นะคะ ก็คือแบบแทนคำอวยพรทุกครั้งเวลาเราดูคลิปที่แบบว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆอ่ะ แล้วเสื้อเราก็จะโทนนี้
อ่ะ เรามาดูสีเหลืองค่ะ
เฮ้ย อันนี้สว่าง
อันนี้คือเหลืองโทน cool เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหลืองเนี้ยมันดูหน้าขาวขึ้นแต่ว่าตัวนี้มันเป็นขาวแบบขาวซีด
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติเปลี่ยน
อ่า
อันนี้จะดูดีกว่า
นี้เป็นแบบเดรสนะคะ
อ่า
เหลืองมาเลยจ้า ไหวไหมคะ
เห็นไหมว่าหน้าสว่างขึ้น
เฮ้ย เออ น่าสว่างขึ้นจริง เหลืองนี้รอด รอดเฉย ต่อมามีเหลืองเหมือนกัน
อ่ามา
ชื่อ
สว่างเหมือนกัน
นี่ก็สว่างเหมือนกัน
อืม
นี่ดีอ่ะ
เดี๋ยวจะดูให้เซตสีที่เป็นแบบโทน cool ทั้งเซตเลย
เฮ้ย
สังเกตว่าพอโทน cool ปุ๊บกรอบหน้าชัดขึ้นมาทันที
ซึ่งมันดีหรือไม่ดีคะ
อันนี้เขาเรียกว่าคล้ำ ถ้าเราอยากแบบว่าให้ดูหน้าเล็กลงไป contour ค่ะ ถ้าจะเอาแบบชัดด้วยวิธีนี้นะ มันจะดูโทรมอย่างสีดำ
เฮ้ยแต่ดำล้วนเราชอบนะบางทีเรารู้สึกว่ามันแต่งตัวง่ายอ่ะ มีคนที่ดำสะท้อนแล้วหน้า bright ขึ้นได้ด้วยเหรอคะ
นี่ค่ะ
หรอแต่มันมันดำนะพี่
ต้องเป็นผิวโทน cool ใส่แล้วน่าจะผ่อง อันนี้โหดร้ายมาก เราจะรีบผ่านไปไวๆเนาะ
โหดร้ายเลยเหรอคะ ที่บ้านมีสีนี้ <laughs> อันนี้เลย มันไม่รอดใช่ไหม
อืม จริงๆ อันเนี้ยมันก็ติด warm เล็กๆอยู่นะ ก็พอใส่ได้นะตัวเนี้ย
ไม่ได้ปลอบใจหนูใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ได้ปลอบใจจริงๆจริงๆใช่
เทียบกับ palette แล้วมันมัน
อ่ะลองเทียบดู
พอสีเข้ม ดูสิ มันเปิดปิดไฟอะทุกคน ฉันจะรักเธอเสื้อผ้าของฉัน
วิธีแก้สำหรับตัวนี้ถ้าอยากใส่ใส่ข้างในให้เป็นสีโทนนี้ นะสมมติออกจะขาวจะครีมใดๆก็ได้ให้มันเป็นโทนนี้
อ๋อ นี่ หนูขอหนูขออนุญาตเลยได้ไหมคะ แบบแล้วก็ใส่คลุมใช่ไหมคะ โค้ชบอก เอ๊ะ รอดไหมคะ
ก็ดีขึ้นดีกว่าใส่ตัวนี้เพียวๆ เอาอย่างน้อยข้างในให้เป็นสีของเรา
เพราะเพราะว่า เพราะว่าตรงนี้มันยังโดนหน้า
ใช่มันใกล้หน้าที่สุด
เราใช่ไหม ไม่งั้นเราก็อย่างนี้
ใช่
อ๋อ การวางอย่างนี้ก็ช่วย
ใช่
ด้วย
คือปกติอะเราเลือกสีที่ชอบเนี้ยเราไม่เคยมาเทียบว่าเฮ้ยสีนี้กับสีนี้เทียบกันแล้วมันเป็นยังไงคือสีที่ชอบกับสีที่ใช่บางทีมันไม่ไปด้วยกันไง
เหมือนคนที่เราชอบ
เมื่อกี้ cool ทั้งเซตไปแล้วเดี๋ยวให้ดู warm ทั้งเซต
อืม กรอบหน้าก็คือมืดน้อยกว่า cool tone เมื่อกี้ แต่ก็ยังถือว่ามืดอยู่นะ
มืดน้อยกว่า ใช่
เฮ้ย อันนี้สว่าง
อันนี้หน้าดูเนียนด้วย คือสีถ้าเราใส่ถูกต้องนะคะ หรือว่าโทนไหนเนี่ยมันทำให้เราหน้าเนียนขึ้น หน้าดูสว่างขึ้น พวกรอยสิวต่างๆ มันจะจางลง
อุ๊ยมันขนาดนั้นเลยเหรอคุณผู้ชม
เมื่อกี้เห็นนะ ส่วนใหญ่อาจจะไปทาง warm tone ซะมากกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอย่างส้มส้มไหนได้ อย่างเขียวเขียวประมาณไหนได้
เฮ้ย อันนี้ bright
หน้าสว่างมาก เป็นสีสดๆ
โอ้โห ไม่ไหวเลย
เห็นไหมคะ ถึงแบบว่าเป็น warm tone เหมือนกัน แต่ว่ากรอบหน้ามันชัดขึ้น พอกลับไปที่สีแรก สีแรกทำให้หน้าสว่าง
อือหือ ชัดเจนมาก
พอสี bright ปุ๊บ อันนี้จะเห็นคางชัดเลยค่ะเหมือนปิดไฟอะ
อุ้ย จริง เหมือนปิดไฟเลยทุกคนดูสิ แล้วเหมาะกับสีอ่อนมากกว่า
ใช่ สีอ่อนใส่แล้วสวยกว่า
โห แล้วที่บ้านอ่ะ ชอบเสื้อฉูดฉาดเยอะมาก ได้เวลาโละตู้เสื้อผ้าแล้วล่ะทุกคน ต้องโละทิ้งแล้วล่ะ
อ่าดูตัวต่อไป
อือหือ เข้มเจียว
ตัวแรกดีสุด
เขียวนี่ถือว่าเป็นเย็นไหมคะ
เขียวมีทั้งโทน warm และโทน cool ทุกสีมีสี warm และสี cool ด้วยตัวเขาเอง อ่ะเรามาดูก่อนว่ามีเขียวนี้ไหม ลองเทียบ palette ดูปึ๊บ ให้หา
ไม่มีอ่ะ
จริงๆออก cool นิดนึง
ชืบ นี่ค่ะ โค้ชมีความเห็นยังไงคะ
ต้องเอาเครื่องประดับมาช่วยอันเนี้ย
เราเครื่องเช่นถ้าแบบเราติดท้อง เอ้ยจริงด้วยทุกคน เฮ้ยมันช่วย
น่าดูสว่างขึ้น
เฮ้ยของจริงของจริง
เซตนี้เราจะแบ่งสี season แล้วแต่เรามาดูว่าเป็นโทนไหนจะดีสุด อ่ะตัวนี้เป็น summer อันนี้คือ winter
มันดูสว่างกว่านิดนึง
รู้สึกหลอกๆลอยๆ
ใช่ใช่รู้สึกแปลง
อันนี้คือสีที่เป็นสีสปริง
ๆมันดูเข้มจัง
อ่ะ เราขยับดูอีกตัวค่ะ อันนี้คือ autumn อันนี้เข้มกว่าไปอีก อันนี้จะดูดีกว่า อ่ะ อย่างตัวนี้น่าจะสว่างสุด ซึ่งตัวนี้เป็นสี spring
เราเป็นสปริง เด้งดึง
spring จะมีสามสปริงนะคะ มี warm spring มี bright spring แล้วก็มี light spring จะมาดูกันว่าเป็นสปริงโทนไหนค่ะ
นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือสีที่เป็น warm spring เดี๋ยวเราเทียบกันนะคะ ระหว่างตัวนี้กับ
มันเทียบยังไงอ่ะ มันยากจังเลยทุกคนช่วยด้วย
ดูผิวเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่ะ ตัวนี้
ค่ะ
นะคะ หน้า drop ไหม
เอ้ย อันนี้น่า drop
อ่ะ ดูคาง
โอ้ยเฮ้ย อันนี้สว่างกว่าจริงด้วยทุกคน
อ่ะ เดี๋ยวเราเทียบอีกคู่หนึ่งแผ่นเดิมกับ
เฮ้ย อันนี้สว่างกว่าอยู่เนี่ย
ตอนแรกเราว่าสีนี้ดีแล้ว
อืม
พอเทียบจริงปุ๊บ
เฮ้ย อันนี้ดีกว่าอุ้ยสุดยอดเลย
ตัวนี้ดีกว่า แปลว่าสีที่เราได้นะคะ เป็นสีชื่อว่า
ค่ะ
Light Spring
เหมือนเดินทางผิดมาตลอดชีวิตอะนึกออกไหมสนุกอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันดีมากเลยอะหลายๆสีที่เราคิดว่าน่าจะใช่อะผิดหมดเลย <laughs> อะไรที่ไม่อยู่ในตู้เสื้อผ้าที่บ้านก็คือไม่ได้ ต้องโละทิ้งแล้วล่ะ
เจ็บปวดตรงนี้ อันนี้คือลายที่
โอ้โห
contrast เยอะมาก เยอะเกินหน้าเรา สังเกตว่าพอลาย contrast เยอะปุ๊บ มองอะไรคะ
มองลาย
มองลายไม่มองหน้า อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้คนจำลายได้แล้วจำหน้าไม่ได้
เออ แต่เดี๋ยวนะคะโค้ช เจ้า contrast เนี่ยมันคืออะไรยังไงนะคะ
เดี๋ยวเรามาเทียบผิวกันก่อนนะคะว่าผิวของเราเลเวลความสว่างของผิวเนี่ยนะประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้เทียบนะคะ
ดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกใช่ไหมใช่ไหม
ขออนุญาตแนบหน้า แถวแถวนี้ค่ะ
จริงๆขึ้นไปอีกนะ
อะจริงเหรอ อ้าว
ใช่อยู่ที่ประมาณนี้
โอ
ประมาณเก้าอ่ะเดี๋ยวดูผม
้
โอ้ผมเธอมีหลายสีมากจริงๆ
ใช่ผมฉันมีหลายสี <laughs> ดำสุดค่ะ
เอาที่โคนก่อน อ่ะโคนผมปั๊บ ดำสุดนะ อยู่ล่างสุดเบอร์หนึ่ง ตัวเนี้ยที่ให้ดูอะค่ะ มันจะเป็นการบอก contrast ของผิวเรา
อ๋อ
ซึ่งเราจะรู้ว่าเราสามารถใส่สีตัดกันได้เยอะแค่ไหน
โอ
อื้ ม
ซึ่งพอเราเทียบตามเฉดอย่างของซอฟอย่างเงี้ยค่ะ ผลลัพธ์มันคือแบบไหนล่ะคะ
อ่ะสมมติว่าเราใช้ผมจริงของเรายาวออกมาเลย แปลว่าผิวอยู่ที่เบอร์เก้า ผมอยู่ที่เบอร์หนึ่งห่างกันแปด
เยอะ
เยอะนะ อ่ะ เยอะเนี่ยแปลว่าสามารถใส่ contrast เยอะได้ดี แต่ถ้าสมมติเรากลับไปที่ประมาณตอนที่เราทำผมสีนี้ ผมเราจะสี soft นะคะ เบอร์หกเนาะ
ค่ะ
หกกับเก้าห่างกันสามเองนิดเดียว
ห่างกันนิดนึง
แปลว่า contrast น้อย นั่นแปลว่าเราใส่สีตัดกันน้อยๆได้ดี
เคลียร์เนาะ
เอาให้ดู อันนี้จะเห็นหน้าเราชัดกว่า
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นลายเสือดาวนะ ไม่ใช่กลับมาอีกทีก็คือลายเสือดาวเต็มตัว
<laughs> แนวรุ้งไปเลยค่ะ ได้ไหมคะโค้ช
Colorful สุดนะคะ
<laughs>
ถามว่ามองมาเห็นเสื้อก่อนหรือเห็นหน้าก่อน
อะไรยิ้มกันอย่างนั้นเลยทุกคน เห็นเสื้อก่อน
ใช่
ลาก่อน
แต่แอบเด่นกว่าเราไปนิดนึง
<laughs> นี่คือเหลืองที่ประหลาดออกไป อันนี้ถือว่า contrast สูงไหมคะ
อันนี้ถือว่า contrast สูงค่ะ เพราะว่าลายมันเยอะมาก
คนก็จะจำเสื้อ
ใช่
ดูยากเหมือนกันนะ ต้องใช้ประสบการณ์เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน
ใช่ แต่ใดๆก็ตาม ถ้าสมมติมั่นใจใส่
ความมั่นใจช่วย เป็นเดรสคู่กันที่เขา match สีมาด้วยกันค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้
สีเนี่ยได้สีเนี่ยเป็น warm tone เลยใช่
สีตัวนี้
แต่ตัวเนี้ยเข้มไปนิดนึง ตัวนี้จะออก autumn แต่ถามว่าใส่ได้ไหมที่บอกว่าใส่ได้อะเพราะว่าข้างบนมันมันขับผิวไปแล้ว สิ่งที่เน้นคือสิ่งที่มันใกล้หน้าเราที่สุด
ทุกคนคะ เราจะได้ลองสีผมด้วยนะคะ
ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะคะ กับตัวที่สอง ฝั่งนี้น่าสว่างกว่า ฝั่งนี้น่าจะ drop ลงนิดนึง จริงๆสิ่งที่ทำอยู่คือโอเคแล้วนะ work มาก
อ้าว อดและคอนเทนต์ทำผมจะมีคอนเทนต์ได้ย้อมผมใหม่หรือเปล่า
เออ
มีสีโทนเข้มที่แนะนำได้ไหมคะ
ถ้าสีโทนเข้มก็จะนำตัวนี้แหละ อันนี้คือโทนเข้มที่แบบ work มากๆสำหรับเราแล้ว ออกสีช็อกโกแลตประมาณนี้ค่ะ
อ่
อื ก็จะไม่ได้เข้มแบบเข้มสุดเลย
ก็คือไม่ควรผมดำ
ใช่ ถ้าผมดำน่าจะ drop
ก็ว่าตอนเรียนทำไมไม่ค่อยสวยเพราะว่าผมดำสีเสื้อนักเรียนเห็นไหมทุกคนก็เห็นเมื่อกี้ขาวโทนชุดนักเรียนมัน drop หน้าฉัน drop
มันไม่ได้ผิดที่เรา
ฉันเจอเหตุผลแล้วทำไมตอนเรียนฉันดู drop ต้องเป็นชุดนักเรียน warm tone เท่านั้น
ใช่ ก็คือไม่ต้องซัก แล้วปล่อยให้มันเหลืองๆก็
เหลืองไม่แต่ผมเรามาถูกทางอะทุกคน
อ่ะเรามาดูเครื่องประดับกัน ถ้าสมมติว่าเป็นคนผิว cool จะใส่สีเงินขึ้นกว่า แต่ถ้าเป็นคนผิว warm จะใส่สีทองขึ้นกว่า สีเครื่องประดับค่ะ ซีดไหมคะหน้า
อันนี้รู้สึกซีดหมดเลยค่ะ
อันนี้คือสีที่เป็นโทน cool อ่ะ ให้ดูสีที่เป็นโทน warm สว่างขึ้นไหม
สว่าง
ตัวนี้จะซีดๆ ตัวนี้จะขับผิวขึ้น
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นสี copper drop ลงนิดนึง
อืมดูมืด
สีทองดีกว่า
โอ้ใช่สีทองสว่างกว่าเหมือนเปิดปิดไฟอีกแล้วว่ะทุกคน อันนี้คือสีฟ้ามันจะดูโทนเย็น มันอยู่ใน palette ไหมคะฟ้าอย่างนี้
อ่ะให้ตามหาว่ามีไหมเขียง
มีมีมีใกล้เคียงอยู่สีหนึ่งค่ะนี่แต่ว่ามันก็อ่อนกว่า แล้วมันก็ทำให้เราดูซีดนิดนึง
ได้ค่ะ ใช่ แอบซีดนิดนึง
เสื้อตัวนี้อยู่ในสติกเกอร์ลาย softpomz เลยนะทุกคน แกด้วยสีทอง เฮ้ยเออขับขึ้นเลยจริงๆอะเนี่ย เรื่องจริงต่อมาอุ้ยสีนี้ contrast จัดอีกแล้ว contrast ชัดมาก
ใช่
ตัวนี้เราก็ชอบลาก่อน
อ่ะลองเอาสีทองเข้าไปนิดนึงอ่า
เอาละต่อไปนี้ทุกคนจะเห็นซอฟทองไปหมด แต่สีทองเป็นสีมงคลเรานะ
อ่ะได้ มงคลถือว่าจบ
ต่อมาค่ะอ่าอันนี้มาแดงเข้มตัดกันอย่างนี้ถือว่าตัดเยอะไหมคะ
กัน ตัดเยอะนี่ contrast สูง แต่ว่าลายไม่เยอะถือว่าโอเคพอได้
แต่ว่าตัวสี
อันนี้ cool tone
กูโดนอีกแล้วเหรอ
เครื่องประดับทอง
เครื่องประดับทองเออขึ้นเลย จิบจุยรู้สึกเหมือนได้เปิดโลกมากๆเลยนะคะเหมือนได้รู้จักกับตู้เสื้อผ้าของตัวเองมากขึ้นแต่เท่านี้ยังไม่พอค่ะทุกคนยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆวันนี้ซอฟได้เตรียมเครื่องสำอางมาด้วยค่ะทุกคนคะซอฟอยากถามพี่วีอย่างหนึ่งก่อนค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนที่มาทำ personal color test เนี่ยเราสามารถเอาเครื่องสำอางหรือเสื้อผ้าที่บ้านมาแบบโค้ชคะดูให้หน่อยค่ะอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ขนมาได้เลย
ขนมาได้เลย
จะได้รู้ด้วยว่าที่มีอยู่นั้น
มันได้หรือเปล่ามันที่ฉันทำไปเมื่อกี้มันไม่รอดเลยอะทุกคนที่เห็นบนโต๊ะเนี่ยจะเป็นชิ้นใช้บ่อยๆแล้วก็เป็นเรื่องของสีนะคะไม่นับพวกแบบรองพื้นแป้ง translucent อะไรอย่างนี้ซอฟไม่ได้หยิบมาค่ะนี่คือสีที่ซอฟใช้ค่ะ
เรามาดูตัวแรกกันเลย
อันนี้จะเป็นแบบ palette ตาค่ะแต่แดนจะมีรูนึงที่แตกแล้วก็ละเอียดใช้จนหมดสิ้นมากๆนะคะก็แบบสีโทนนี้ค่ะโทนส้มมันยังเป็นผงอยู่มีความดิบมาก palette นี้ใช้ง่ายจริงๆแล้วฉันไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะในทุกแบรนด์
อ่าโอเค เห็นถึงการใช้งาน อืมตัวนี้มันจะเป็น palette ที่มีทั้ง cool และ warm อยู่ในตัวเดียวกันอ่ะตัวอย่างเช่นสี cool เนาะตัวนี้ cool ส่วนข้างล่างเนี่ยจะออก warm มากกว่า แปลว่าจริงๆอ่ะเซตเนี้ยสามารถใช้ได้
สามารถใช้ได
อ่า
้
อ่ะอย่างนี้แล้วกันบางคนบอกว่าเฮ้ย cool ปุ๊บโยนทิ้งเลย ก็จะเสียดายนิดนึงเสียดายเงิน
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเครื่องสำอางอ่ะบางทีเราแต่งแล้วอ่ะเราสามารถมาผสมกันได้ไงคะ
อ๋อแสดงว่าบนหน้าเราจริงๆแล้วมันไม่ได้หมายความว่าถ้า soft เหมาะกับ warm แล้วมันต้อง warm ทั้งหน้าใช่ไหมคะ
ใช่คือเราเอาผสมกันได้เอามา
มัน blend blend
blend blend กัน
ต่อมาเนี่ยแก้มเยอะนิดนึงนะคะคุณผู้ชมก็จะเซอร์ไพรส์มากว่าฉันชอบความพีชเพียงใดเจนเจนความพีชเนี่ยเห็นไหมคะว่าเป็นหลุมอยู่ฝั่งเดียวนะคะอีกด้านหนึ่งคือหนูปล่อยวางมาก
ฝั่งนี้จะเป็นโทน cool ฝั่งนี้เป็นโทนร้อน
เอ้ยเห็นไหมผู้หญิงอย่างเรามี sense ในจิตใจคือเสียดายมากก็คือแบบขายต่อครึ่งนึงเคยเจอเคสที่เครื่องสำอางที่นำมาเนี่ยไม่เหมาะกับหน้าเลยไหม
ก็มี ก็จะแนะนำว่าควรต้องใช้โทนไหนตั้งแต่รองพื้นเลยค่ะ บางคนก็พยายามแบบไปลองที่ห้าง
ค่ะ
ถาม บี เอ ก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่จะบอกว่าไฟที่ห้างอะทำร้าย
โอ้จริงมากไฟสวยเนาะแล้วยิ่งแบบลอ่งหน้ากระจกเคาน์เตอร์เครื่องสำอางเขาก็จะแบบโบ๊ะมาเต็มอะนึกออกปะ
อืม ใช อะไรก็สวย ก็ต้องระวังนิดนึง ซึ่งถ้าเรารู้ไปก่อนว่าเป็น warm tone หรือ cool tone อย่างน้อยเราไปเราเลือกได้แล้ว เราเทียบเลยว่า โอเค สีที่เขาให้มาเนี่ย อันนี้ warm หรือ cool ถ้าสมมติผิดปุ๊บ
สำหรับ
แปลว่ายังไงก็ไม่ใช่
สำหรับคุณผู้ชายนะคะที่แบบว่าต้องไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนแฟนนะก็คือเข้าใจกันนิดนึง
มันไม่ง่าย
นะคะ
มันไม่ง่าย
มันไม่ง่ายต่อมาคือลิปสติกค่ะซอฟใช้ของลากาสนะคะคือซอฟก็ซื้อมาเป็นเซตเลยคือหกสีซึ่งสีที่ซอฟไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่คือสีโทนนี้อันนี้คือ base พื้นไว้กลบปากซอฟแบบไม่ค่อยได้ใช้สีนี้เพราะรู้สึกว่าอ่อนกับหน้าเราเป็นไงบ้างคะโค้ชคะ
อันเนี้ยที่เราไม่ใช้อ่ะ อันเนี้ยสปริง
โอ้จริงเหรอคือสีที่เหมาะกับเรา
เราต้องกลับไปใช้สีนี้
คือตอนนี้ไม่ได้ทาปากนะคะเราจะลองสีที่โค้ชบอกนี่
อ่ะ มา
โอ้ยโค้ชโค้ชกายค้างรอแล้วเราตื่นเต้นนะฉันไม่เคยใช้สีนี้เลยอะรอดไหมคะโอ้เป็นไงมาก
เนี่ยอันเนี้ยน่าจะ bright ขึ้น น่าจะสว่างขึ้น
อุ้ยจริงปกติซอจะใช้สีนี้ base เออเดี๋ยวต่อไปต้องลองสีตามที่โค้ชบอกนะคะ love มากซอสงสัยมากว่าแล้วถ้าเกิดเราทาสีอื่นที่เข้มอีกอะ
อ่ะลองดู
ลองอีกนะหนึ่งสองสามเข้มกว่าเดิม
ดูดุขึ้นนะ
ดูดุใช่ไหม
ใช่ ดุขึ้น
อุ้ยน้องทีมงานพยักหน้าแรงมากดูดุขึ้นเหรอคะใช่ครับโอเคเราเจอสีที่ใช่ที่ชอบแล้วแสดงว่าซอฟเองก็ไม่เหมาะกับปากเข้มมาก
ใช่ โซนออกพาสเทลนิดนึง แต่เป็นพาสเทลที่เป็นโทน warm
อืมโอเคค่ะเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ
ใช่
เรียกได้ว่าการทำ personal color test เนี่ยช่วยชีวิตเราเยอะมากจริงๆนะคะอยากเชิญชวนมากให้ทุกคนได้ลองมาทำกันนะเพราะขนาดว่าเราคิดว่าเราอะถนัดเรื่องสีแล้วนะเราว่าเราเข้าใจตัวเองดีแล้วแต่พอมาลองจริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีมุมมองที่คนอื่นอาจจะมองเห็นเราแล้วเขารู้สึกแต่เขาอาจจะบอกไม่ถูกเหมือนกันเรามารู้สึกเองจริงๆก็เออเฮ้ยมันมีความแตกต่างซึ่งอย่างเล่มนี้ค่ะทุกคนค่ะที่วันนี้เวลาเรามาทำเนาะโค้ชเขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่มาทำเนี่ยโค้ชก็จะมีให้เหมือนเป็น palette แบบนี้กลับไปดูที่บ้านด้วยเผื่อไปเทียบนะคะเป็นคู่มือการใช้ชีวิตของเรานะคะซึ่งเล่มนี้ค่ะอยากจะบอกว่าไม่มีขายข้างนอกนะคะถ้าอยากได้คู่มือนะคะสีเฉพาะตัวแบบนี้เนี่ยเราเนี่ยจะได้นะคะก็ต่อเมื่อเรามาทำ
ใช่
personal color test นะคะกับ color specialist เท่านั้น
เป็นคู่มือ เพราะว่าถ้าบอกว่า โอเค โทน warm จำได้ไหม warm มีสีไงบ้าง
โอ้ยทำไม่ได้ถ่ายรูปกลับไปก็ไม่ได้สี white balance มือถือก็เพี้ยนอยากให้โค้ชวีนะคะฝากช่องทางเผื่อว่าใครที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะมาลองทำบ้างและซอฟแอบกระซิบก่อนเลยนะคะว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจมากกว่าแค่สีอีกนะมันยังมีเรื่องของจิตวิทยาสีซอฟ
อ่า วิธีการจับคู่สี
เผื่อใครอยากสนใจค่ะติดต่อโค้ชวีที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ติดต่อที่ ไอ จี image dot signature นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ image dot signature
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยซอฟสังเกตว่าสีม่วงซอฟมันเริ่มใกล้คอซอฟแล้วซอฟจะต้องเอาทองมาตัดเฮ้ยดูดีขึ้นเลยปะเฮ้ย
ดีค่ะปังค่ะ ดีค่ะ
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการตามหาสีของตัวเองนะคะเพื่อหาออร่าของเราเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้คอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยว่าสังเกตสีผิวตัวเองกันแล้วเนี่ยเป็นสีโทนไหนกันบ้างอ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงว่าสีต่างๆกับตัวซอ เนี่ยคุณผู้ชมมีความเห็นยังไงกับตอนที่ซอฟเทียบสี อันไหน drop อันไหนหมอง อันไหนชอบ อันไหนไม่ชอบ อ่ะแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้ซอฟกับพี่วีขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ